มีคำถามว่าโลกเราทุกวันนี้ยังมีความยุติธรรมอยู่หรือไม่ แต่เอ๊ะทำไมคนที่ทำชั่วยังลอยนวลอยู่
CGN Thai.
สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life at CGN Thai กับผมอาจารย์บรรพต เมฆสถาพรกุล วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวในพระธรรมเอเสเคียลบทที่ 18 ข้อ 21 ถึง 32 ในหัวข้อทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว พระเจ้ายุติธรรม
เอเสเคียลบทที่ 18 ข้อ 21 ถึง 32
แต่ถ้าคนอธรรมคนใดหันกลับจากบาปทั้งหมดซึ่งเขาได้ทำไป และรักษากฎเกณฑ์ทั้งหมดของเรา ทั้งทำความยุติธรรมและความชอบธรรม เขาจะมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอน เขาจะไม่ตาย การละเมิดทุกอย่างซึ่งเขาได้ทำแล้วนั้นจะไม่ถูกจดจำไว้เพื่อเอาโทษเขา เขาจะมีชีวิตอยู่ด้วยความชอบธรรมที่เขาได้ทำไป พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสว่า เราพอใจในความตายของคนอธรรมหรือ แต่เราพอใจให้เขาหันกลับจากทางของเขาและมีชีวิตอยู่ไม่ใช่หรือ แต่เมื่อคนชอบธรรมหันจากความชอบธรรมของเขาและทำบาป ทั้งทำสิ่งน่าสะอิดสะเอียนเช่นเดียวกับที่คนอธรรมได้ทำ เขาจะมีชีวิตอยู่หรือ ความชอบธรรมซึ่งเขาได้ทำมาแล้วนั้นจะไม่ถูกจดจำไว้อีก เขาจะต้องตายเนื่องด้วยการทรยศซึ่งเขาได้ทำและบาปซึ่งเขาทำไป แต่พวกเจ้ายังกล่าวว่าทางขององค์เจ้านายไม่ยุติธรรม โอพงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ยจงฟังเถิด ทางของเราไม่ยุติธรรมหรือ ทางของเจ้าไม่ใช่หรือที่ไม่ยุติธรรม เมื่อคนชอบธรรมหันจากความชอบธรรมของเขาและทำบาป เขาจะต้องตายเพราะการนั้น เขาจะต้องตายเพราะบาปที่เขาทำ แต่เมื่อคนอธรรมหันกลับจากการอธรรมที่เขาทำไป และทำความยุติธรรมและทำความชอบธรรม เขาก็ได้ช่วยชีวิตของเขาเองไว้ เพราะเขาได้ตรึกตรองและหันกลับจากการล่วงละเมิดซึ่งเขาได้ทำไป เขาจะมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอน เขาจะไม่ตาย แต่พงศ์พันธุ์อิสราเอลกล่าวว่า ทางขององค์เจ้านายไม่ยุติธรรม โอพงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ย ทางของเราไม่ยุติธรรมหรือ ทางของเจ้าไม่ใช่หรือที่ไม่ยุติธรรม พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสว่า โอพงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ย เพราะฉะนั้นเราจะพิพากษาเจ้าแต่ละคนตามทางของเขา จงหันกลับและหันเสียจากการล่วงละเมิดทั้งหมดของเจ้า แล้วเจ้าจะไม่สะดุดล้มเพราะความผิดบาป จงละทิ้งการล่วงละเมิดทั้งหมดซึ่งเจ้าได้ทำ จงทำตัวให้มีใจใหม่และวิญญาณใหม่ โอพงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ย ทำไมเจ้าจะต้องตายเล่า เราไม่มีความพอใจในความตายของผู้ใด จงหันกลับและมีชีวิตอยู่ พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แหละ
ในพระธรรมตอนนี้ได้กล่าวอย่างชัดเจนว่าถ้าเมื่อใดก็ตามเนี่ยที่คนอธรรมเนี่ยเขาได้หันกลับจากความชั่วของเขากลับมารักษากฎเกณฑ์ของพระเจ้าความบาปของเขาจะไม่ถูกจดจำอีกต่อไปเขาจะมีชีวิตอยู่แน่นอนเขาจะไม่ต้องตายเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยไม่พอพระทัยในความตายของคนอธรรมแต่พอใจที่จะให้เขากลับจากความชั่วและยังมีชีวิตอยู่แต่เมื่อใดก็ตามคนชอบธรรมได้หันกลับจากความชอบธรรมของตัวเองไปกระทำความผิดบาปความชอบธรรมที่เคยกระทำนั้นจะไม่ถูกจดจำเขาจะต้องตายเพราะความผิดบาปความทรยศของเขาที่ได้กระทำแต่คนอิสราเอลก็จะกล่าวว่าเอ๊ะทำไมวิธีการของพระเจ้าไม่ยุติธรรมแล้วก็อ้างว่าวิธีการของอิสราเอลต่างหากที่ยุติธรรมพระเจ้าจึงย้ำว่าเมื่อใดก็ตามที่คนชอบธรรมหันกลับจากความชอบธรรมของตนและทำบาปเขาจะต้องตายและเมื่อใดก็ตามที่คนอธรรมเนี่ยได้หันกลับจากความอธรรมความผิดบาปของเขามาทำความยุติธรรมความชอบธรรมของเขาก็จะช่วยชีวิตของเขาได้พระเจ้าจะพิพากษาทุกคนตามการประพฤติของคนคนนั้นจงกลับใจใหม่และหันเสียจากความบาปความกบฏทั้งสิ้นมิฉะนั้นจะพินาศนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงย้ำไว้ด้วยเหตุนี้เองคนอิสราเอลจงละทิ้งการกบฏจงทำตัวให้มีจิตใจใหม่จิตวิญญาณใหม่เจ้าจะตายทำไมเล่านี่คือคำที่พระเจ้าตรัสถึงคนอิสราเอลผ่านเอเสเคียลพระเจ้าไม่มีความพอใจในการตายของผู้ใดเลยจงหันกลับมาและมีชีวิตอยู่นี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงย้ำให้เห็นถึงความยุติธรรมของพระเจ้าถึงแม้ว่าคนอิสราเอลจะอ้างว่าเขายุติธรรมก็ตามแต่นั่นไม่ใช่เป็นความยุติธรรมที่แท้จริงพระเจ้าต่างหากที่ยุติธรรมใครที่ได้กลับใจใหม่พระเจ้าก็พร้อมจะยกโทษให้อภัยใครที่ทำบาปก็ต้องถูกลงโทษถึงแม้ว่าเขาเคยเป็นคนชอบธรรมมาก่อนก็ตามแต่เมื่อใดเขาละทิ้งความชอบธรรมของเขาหันกลับไปทำบาปพระเจ้าก็จะลงโทษเขาด้วยเหตุนี้จึงมีบทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้จากเรื่องนี้ได้6ประการด้วยกันนะครับประการที่1คนบาปจงละทิ้งความบาปพระเจ้าให้อภัยไม่พินาศอันนี้เป็นหลักการชัดเจนนะครับว่าเราทุกคนเกิดมาเป็นคนบาปแต่เมื่อใดก็ตามคนบาปได้กลับใจใหม่เชื่อวางใจองค์พระเยซูคริสต์เขาจะไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร์นี่คือสิ่งที่เป็นข่าวประเสริฐที่พระเจ้าต้องการให้มนุษย์ทุกคนที่ล้มลงในความบาปได้รับรู้ว่าเขามีโอกาสที่จะกลับใจใหม่ผมไม่ต้องการให้คนหนึ่งคนใดพินาศไปประการที่2คนชอบธรรมเมื่อใดก็ตามเนี่ยเขาละทิ้งความชอบธรรมเขาไปทำบาปเขาจะตายเพราะบาปนั้นนั้นถึงแม้จะมีความชอบธรรมในอดีตก็ตามแต่ถ้าไม่รักษาไว้หันกลับไปละทิ้งความเชื่อละทิ้งความชอบธรรมไม่ได้เชื่อพระเจ้าอีกต่อไปเหมือนเขาได้ปฏิเสธองค์พระเยซูคริสต์แล้วกลับไปทำบาปเขาจะต้องตายเพราะความบาปที่เขาได้กระทำนั้นนี่คือสิ่งที่น่าเสียดายหลายคนได้เคยได้ยินได้ฟัง แต่ไม่ได้กลับใจอย่างแท้จริงไม่ได้เชื่อพระเจ้าอย่างแท้จริงและหันกลับไปใช้ชีวิตในทางแห่งความผิดบาปเขาจะต้องถูกลงโทษนี่คือความยุติธรรมของพระเจ้าการที่3พระเจ้าทรงยุติธรรมเสมอถึงแม้ว่ามนุษย์จะไม่ยุติธรรมเราพบเหตุการณ์ต่างๆมากมายในสังคมว่ามนุษย์บางครั้งไม่มีความยุติธรรมแต่ถึงแม้ก็ตามพระเจ้ายังยุติธรรมเสมอถึงแม้ว่าเราจะเห็นคนผิดคนบาปเนี่ยยังไม่ถูกลงโทษยังลอยนวลอยู่ก็ตามแต่เมื่อถึงสุดท้ายแล้วไม่ว่าผู้หนึ่งผู้ใดก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากการพิพากษาชอบธรรมอย่างยุติธรรมของพระเจ้าไปได้ข้อที่4นะครับพระเจ้าทรงยุติธรรมพิพากษาทุกคนตามการประพฤติของคนคนนั้นตามการประพฤติในที่นี้เนี่ยหมายถึงการประพฤติที่เลือกว่าจะเชื่อพระเจ้าหรือไม่ก็ตามใครก็ตามที่เลือกจะเชื่อฟังพระเจ้าเขาก็จะดำเนินชีวิตตามทางของพระเจ้าใครก็ตามที่เลือกที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้าเขาก็จะดำเนินชีวิตตามใจผนังตัวเองตามความผิดบาปเขานี่คือการประพฤติตามสิ่งที่ตนเองได้เชื่อนะครับอันนี้คือหลักการของพระเจ้าที่ใช้ในการพิพากษาทุกๆคนอย่างเท่าเทียมกันข้อที่5พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรักพระองค์ไม่มีความพอใจในการตายของผู้หนึ่งผู้ใดพระองค์ไม่ประสงค์ให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศไปนี่คือความรักของพระเจ้าพระองค์จึงได้ประทานพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์นี่คือความรักของพระเจ้าที่ได้สำแดงออกแล้วข้อที่6นะครับจงรีบกลับใจใหม่ละทิ้งความบาปมาเชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าก่อนที่จะถูกพิพากษาลงโทษในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เรายังมีโอกาสที่จะละทิ้งความผิดความบาปโอกาสที่จะเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์นี่แหละคือสิ่งที่เราจะช่วยทำให้เราได้รับความรอดไม่ต้องถูกพิพากษาลงโทษก็อยากให้เราได้ร่วมใจอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระธรรมตอนนี้ด้วยกันนะครับข้าแต่พระเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุดผู้ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความบริสุทธิ์ยุติธรรมพระองค์ทรงพิพากษาทุกคนด้วยความยุติธรรมของพระองค์เสมอไม่มีคนหนึ่งคนใดลอยนวลจากการพิพากษาของพระองค์ได้ถึงกระนั้นก็ตามพระองค์ทรงรักและห่วงใยมนุษย์ทุกคนปรารถนาให้ทุกคนนั้นได้กลับใจใหม่เชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เพื่อเขาจะไม่ถูกพิพากษาลงโทษนี่คือพระกิตติคุณนี่คือข่าวประเสริฐที่พระองค์ทรงต้องการให้ทุกคนได้ยินได้ฟังจึงขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ในตอนท้ายนี้ก็ขอฝากแม้มีความบาปผิดให้คิดกลับใจยังไม่สายให้เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าคุณพร้อมหรือยังที่จะกลับมาหาพระองค์อย่าลืมเขียนคำตอบของทุกท่านลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับขอเชิญพี่น้องทุกท่านได้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube และ Facebook ของ CGN thai และสามารถแสดงความคิดเห็นแบ่งปันพระพรมาที่ช่องคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปและท่านเห็นว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์เป็นพระพรให้กับผู้อื่นท่านสามารถที่จะอธิษฐานเผื่อหรือถวายทรัพย์เข้ามาเพื่อให้เป็นพระพรกับคนอื่นๆมากมายต่อไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเรา อาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN thai ขอบคุณครับ